หลายเถอะพี่น้อง สุกี้หมูน่ากินเนาะเต็มชามเลยพี่น้อง ยังให้เบิ่งสมีพี่น้องเป็นตะกิน ไม่ได้ซ่อมมา กินน้ำกันจ้ะ มาเด้อจ้ะมา กินสุกี้ด้วยกันเนาะซิเมืองก่อนมันสิแซ่บบ่ นี่ปรุงมาแล้วกินกับข้าวมันสิอืด เดี๋ยวเย็นๆนี่สิกินเล่น จ้ะประมาณนี้จ้ะพี่น้อง วันนี้ก็ของหวานก็จะมีแตงโมเนาะจ้ะพี่น้องเยอะหน่อยเนาะ ยืนทั้งมือไหมพี่น้องปวดขา พอไปสั่งมาเพิ่นแยกเส้นให้พี่น้อง แยกเส้นมันบ่ทันได้ใส่พี่น้องหลายอยู่ สุกี้น้ำจ้ะพี่มาเด้อจ้ะมา กินสุกี้ด้วยกันเนาะซิเมืองก่อนมันสิแซ่บบ่ นี่ปรุงมาแล้วแซ่บๆเด้อจ้ะกินน้ำกันจ้ะพี่น้อง ซ้ำนี่ก็นอกจาก ไม่ได้ซ่อมมา กินน้ำกันจ้ะ อร่อยแซ่บๆ นี่ก็จะกินเล่นละพี่น้องมันหลายคนนะ สวัสดีค่ะ สบายดียามแลงจ้ะพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้ะพี่น้อง วันนี้ไหวหิว มากินข้าวนำกันก่อนเด้อจ้า เอาจ้ะ โอ้ยลืมเอาส้อมมา กินกับข้าวพี่น้องหิวข้าว ยี่นิดว่าจะขึ้นไล่ แซ่บๆเด้อจ้ากินน้ำกันจ้ะพี่น้อง ซ้ำนี่ก็นอกจาก เพิ่งเลิกงานจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สบายดียามแลงจ้ะพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้ะพี่น้อง วันนี้ นานแล้วไม่ได้กินลูกกี้น้ำอ่ะ ลูกกี้หมูจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สบายดียามแลงจ้ะพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้ะพี่น้อง วันนี้ สุกี้หมูจ้ะพี่น้องโอ้ยเส้นไปสั่งมาเพิ่นแยกเส้นให้พี่น้อง แยกเส้นมันบ่ทันได้ใส่พี่น้องหลายอยู่ สุกี้น้ำจ้ะพี่ ไม่ได้ส้อมมา กินนำกันจ้ะ เยอะหน่อยเนาะ ยืนทั้งมือไหมพี่น้องปวดขา ขาพ่อแล้วจ้ะ โอ้ยลืมเอาส้อมมา กินกับข้าวพี่น้องหิวข้าว ยี่นิดว่าจะขึ้นไล่ไม่หลายเถอะพี่น้อง สุกี้หมูน่ากินเนาะเต็มชามเลยพี่น้อง ยังให้เบิ่งสมีพี่น้องเป็นตะกินคือหลายเถอะพี่น้อง สุกี้หมูน่ากินเนาะเต็มชามเลยพี่น้อง ยังให้เบิ่งสมีพี่น้องเป็นตะกินขอเติมพลังก่อนเนาะเดี๋ยวขึ้นไปไลฟ์สดนิดนึง ขึ้นไลฟ์สดนิดนึงพี่น้องอันนาทีมันครบแล้วแต่ว่ายังติดข้อ2เนาะ เพิ่นมาท่านให้ตั้งค่าพี่น้องเดี๋ยวขอเติมพลังก่อนเนาะเดี๋ยวขึ้นไปไลฟ์สดนิดนึง ขึ้นไลฟ์สดนิดนึงพี่น้องอันนาทีมันครบแล้วแต่ว่ายังติดข้อ2เนาะ เพิ่นมาท่านให้ตั้งค่าพี่น้องเดี๋ยวนี่ยายนิดได้สุกี้หมูจากพี่น้องเห็นบ่เนาะพี่น้อง ว่าพี่น้องลืมใส่เส้น แซ่บๆเด้อจ้ากินนำกันจ้ะพี่น้อง ซ้ำนี่ก็นอกจากพี่ น้องยายนิดอันกินน้ำเข่าไปจังสั่นละ เต็มถ้วยพี่น้องเบิ่ง อร่อยแซ่บๆ นี่ก็จะกินเล่นละพี่น้องมันหลายคนนะ เยอะหน่อยเนาะ ยืนทั้งมือไหมพี่น้องปวดขา ขาเขา นานแล้วไม่ได้กินลูกกี้น้ำอ่ะ ลูกกี้หมูจ้ะพี่น้อง แซ่บมาเด้อจ้ะมา กินซุกี้ด้วยกันเนาะซิเมืองก่อนนั่นสิแซ่บป่ะ นี่นี่ปรุงมาแล้วมาเด้อจ้ะมา กินซุกี้ด้วยกันเนาะซิเมืองก่อนนั่นสิแซ่บป่ะ นี่นี่ปรุงมาแล้ว แซ่บหิว วันนี้งาน สวัสดีค่ะ สบายดียามแลงจ้ะพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้ะพี่น้อง วันนี้เอาจ้ะ โอ้ยลืมเอาส้อมมา กินกับข้าวพี่น้องหิวข้าว ยี่นิดว่าจะขึ้นไล่ อร่อยแซ่บๆ นี่ก็จะกินเล่นละพี่น้องมันหลายคนนะ สวัสดีค่ะ สบายดียามแลงจ้ะพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้ะพี่น้อง วันนี้มาเด้อจ้ะมา กินซุกี้ด้วยกันเนาะซิเมืองก่อนนั่นสิแซ่บป่ะ นี่ปรุงมาแล้ว สุกี้หมูจ้ะพี่น้องโอ้ยเส้น จากผิว วันนี้งาน ไม่ได้ซ่อมมา กินน้ำกันจ้ะ แซ่บๆเด้อจ้ะกินน้ำกันจ้ะพี่น้อง ซ้ำนี่ก็นอกจาก จ้ะ ถ้วยเบ้อเร่อเลย พี่น้องกินเอ้นี่กินกับข้าวเนาะพี่น้อง เลิกงานก็เก็บงาน ไปซื้อกับข้าวมากินเนาะพี่น้องกินข้าวก่อนจังไหลพี่น้อง ไม่ได้ซ่อมมา กินน้ำกันจ้ะ ไม่ได้ซ่อมมา กินน้ำกันจ้ะ เดี๋ยวจ้ะ โอ้ยลืมเอาซ่อมมา กินกับข้าวพี่น้องหิวข้าว ยินดีว่าจะขึ้นไล่ แซ่บๆเด้อจ้ะกินน้ำกันจ้ะพี่น้อง ซ้ำนี่ก็นอกจาก กินกับข้าวมันสิอืด เดี๋ยวเย็นๆนี่สิกินเล่น จ้ะประมาณนี้จ้ะพี่น้อง วันนี้ก็ของหวานก็จะมีแตงโมเนาะจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สบายดียามแลงจ้ะพี่น้องมากินข้าวน้ำกันจ้ะพี่น้อง วันนี้ สุกี้หมูจ้ะพี่น้องโอ้ยเส้นเย็นนี้จะขึ้นไปไลฟ์ จักหน่อยพี่น้องเพื่อว่าสะสมเวลาต่อจักหน่อยเพราะว่าเดี๋ยว ถ้าเราบ่สะสมเวลามันก็สิลดลงไปเนาะพี่น้อง ครบ 60,000 นะ ไม่ได้ซ่อมมา กินน้ำกันจ้ะ เดี๋ยวจ้ะ โอ้ยลืมเอาซ่อมมา กินกับข้าวพี่น้องหิวข้าว ยายนิดว่าจะขึ้นไล่พี่น้องยายนิดกินน้ำข้าวไปจังซั่นล่ะ เต็มถ้วยพี่น้องเบิ่งแซ่บๆเด้อจ้ะกินน้ำกันจ้ะพี่น้อง ซ้ำนี่ก็นอกจาก จ้ะ โอ้ยลืมเอาซ่อมมา กินกับข้าวพี่น้องหิวข้าว ยายนิดว่าจะขึ้นไล่ จากผิว วันนี้งาน อร่อยแซ่บๆ นี่ก็จะกินเล่นละพี่น้องมันหลายคนนะ แซ่บหิว วันนี้งานที่ยายนิดได้สุกี้หมูจากพี่น้องกินมาเนาะพี่น้อง ว่าพี่น้องลืมใส่เส้น ขอเติมพลังก่อนเนาะเดี๋ยวขึ้นไปไลฟ์สดนิดนึง ขึ้นไลฟ์สดนิดนึงพี่น้องอันนาทีมันครบแล้วแต่ว่ายังติดข้อ2เนาะ เพิ่นมาท่านให้ตั้งค่าพี่น้องเดี๋ยวไหวหิว มากินข้าวน้ำกันก่อนเด้อจ้า